เอ้ยเก่งจัง เอาอันนี้เหรอ อ่ะ โอ้โหอร่อยเลย เอ้ยน้องชอนเก่งเอาเดี๋ยวเอามาตักให้ อ่ะเออเก่งเก่ง อันนั้นเอากับกระดูกหมูไปกัดเห็นไหมนั่นกลัวเศษกระดูกหมูอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรแม่
เอา
ได้อยู่ชอนกินบ่อยแล้วกระดูก
เออ โอ้ยเก่งจังโอ้โห โอ้ยอร่อยใหญ่เลยโอ้ย
<laughs>
อันนี้ทิ้งเลยเอาทิ้งเอาทิ้งเนี่ย ก้าก้าเออ ดูดเลย ทิ้งแล้ว เอานี่เอา ไม่ทิ้งนะเอาใส่นี่ใส่นี่เอา ใส่หมดชิ้นเลยคำหนึ่ง อ่ะ เอาโอ้ย